สวัสดีครับ รหัสดาว เจ็ดแปด รายงานตัวครับ เราจะมาช่วยชี้ช่องบอกช่วงเวลาวิเคราะห์กันไปตามรหัสดาว เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ และเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการทำนายในคราวต่อไป ในช่วงนี้นะครับมีบริการตรวจสอบดวงชะตานะครับ มีค่าครูเบาๆครับ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้ทาง Line at star เจ็ดแปด at star เจ็ดแปด ตรวจสอบดวงชะตามีค่าครูเบาๆนะครับ ครับคลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตานะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ก็ ย้อนไปดูเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาสักนิดนะครับ เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ ดาวอาทิตย์นะครับก็เป็นมหาจักรอยู่นะครับดาวอยู่ในภพปุตตะนะครับเกี่ยวกับเรื่องบุตรบริวารของท่านเกี่ยวเรื่องความคิดความอ่านในการที่จะ เอ่อเรียกได้ว่าไงริเริ่มสร้างสรรค์นะเก็งกำไรอะไรต่างๆนะจังหวะมันมีอยู่นะจังหวะมันมีอยู่เรียกได้ว่าแต่ต้อง ขวนขวายหน่อยนะครับขวนขวายหน่อยคือมันจะได้แรงกระตุ้นนะครับทำให้กระฉับกระเฉงเนี่ยนะฮะจากดาวที่อยู่ตรงข้ามในภพลาภะของท่านก็คือดาวเสาร์นั่นเองนะครับเพราะว่าคู่ดาวอาทิตย์และก็ดาวเสาร์เนี่ยนะครับมันเป็นคู่ธาตุไฟนะครับคู่ธาตุกันนะดังนั้นก็เรียกได้ว่าคงจะสนับสนุนเกื้อกูลกันนะครับก็เรียกได้ว่าบุกบั่นฟันโฉงเฉงแล้วได้ลาภได้ผลกันบ้างนะครับใน ช่วงแรกๆนะครับ ก็ทีนี้เนี่ยเอ่อมันจะมีดาวพุธมาอยู่ในภพนี้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าการเจรจาติดต่อสื่อสารอะไรต่างๆเนี่ยก็คงจะช่วยให้ได้ลาภได้ผลกันอยู่ไม่น้อยทีเดียวนะฮะแต่ว่าหลังจากที่ ห้า สิงหาคมไปแล้วเนี่ยนะครับดาวพุธเนี่ยก็จะจรเข้าสู่ภพอรินะครับ แต่ว่าการจรเข้าไปอยู่ในภพอริเนี่ยนะฮะก็ ผมว่ามันก็เรียกได้ว่าไงอะดาวมันไม่เสียนะแต่เห็นภพแล้วเพลียซะหน่อย <laughs> ผมภพอรินะอริมันก็หมายถึงอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆนะครับ ถามว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมีดาวอะไรไปรออยู่ก่อนแล้ว มันก็มีดาวนะฮะที่เป็นดาวดีนะฮะดาวดีก็คือดาว อังคารนะครับ ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนภพการเงินนะครับ เจ้าเรือนภพการเงินนะครับ ก็เข้าไปอยู่ในภพอริแน่นอนครับ ก็อาจจะส่งผลต่อการ เงินอยู่บ้างนะครับ ก็มีปัญหาอยู่สักช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ก็ แต่ตัวดาวเนี่ยมันไม่เสียนะตำแหน่งมันไม่เสียผมเชื่อว่าถึงปัญหาจะมีแต่ก็เชื่อว่าถ้าจะผ่านไปได้ เพราะมันก็ยังมีคู่ดาวอื่นนะซึ่งเป็นอย่างดาวศุกร์เนี่ย ดาวศุกร์กับดาวอังคารก็เป็นคู่มิตรกันนะครับ ดาวศุกร์กับดาวพุธก็เป็นคู่ธาตุกันอีกนะครับ ก็มีดาวเกตอยู่ด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าโอกาสที่เรียกได้ว่าคือดาวมันไม่เสียฮะแต่ว่าภพมันก็อย่างว่าแหละครับ ทุสานภพนะครับก็ เจอปัญหาบ้างนะครับ แต่ผมเชื่อว่าโดยการหมุนเวียนหมุนวนของดาวเนี่ยนะครับที่มันสอดคล้องกันแล้วมันมีมาตรฐานที่มันไม่ได้เสียเนี่ยก็น่าจะพอเอาตัวรอดกันไปได้นะครับพอเรียกได้ว่าแต่ก็คงจะเหนื่อยนิดหน่อยเพราะว่าตอนนี้เท่ากับว่าความเป็นมหาจักรเนี่ยมันมีเป็นสองดวงก็คือของดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหทั้งดาวที่มีความเป็นไฟนะดาวกับดาวที่มีความเป็นน้ำนะครับนี่ก็เรียกได้ว่ามหาจักรด้วยกันทั้งคู่เลยนะฮะมหาจักรด้วยกันทั้งคู่เลยหมุนกันใหญ่เลยทีเนี้ยตัวท่านเองเนี่ยนะแน่นอนดาวพฤหัสก็ยังคงอยู่ในภพวินาศนะฝั่งตรงข้ามกับภพอรินี่แหละนะครับก็การที่อยู่ในภพวินาศก็เท่ากับว่ายังต้องถูกบีบนะฮะให้อยู่ในภาวะที่ออกหน้าไม่ได้นะออกหน้าไม่ได้จะทำอะไรเนี่ยก็เรียกได้ว่าแม่ เรี่ยวแรงกำลังเนี่ยมันไม่ค่อยมีเลยนะฮะ ออกหน้าก็ไม่ได้ ตัวเองเนี่ยตัวตัวดาวของเราเนี่ยเวลามันเข้าไปอยู่ในทุกสถานภพเนี่ยนะฮะเรียกได้ว่าโอ้เรียกคนมองข้ามกันไปมองข้ามกันมาเลยนะฮะมองดูเห็นแล้วบอก <laughs> ไม่ค่อยสำคัญอะไรทำนองนั้นโอ้ใครไม่เคยตกอยู่ในทุกสถานภพเนี่ยแต่อย่างอย่างภพวินาศเนี่ยนะฮะถ้าตกกันสักครั้งแล้วก็ตกตอนที่รู้เนื้อรู้ตัวว่าตัวเองอยู่ในภพวินาศเนี่ยนะจำไม่ลืมนะฮะ <laughs> สภาพนี้มาโอ้เรียกได้ว่าหนักหน่วงทีเดียวนะฮะก็ ไม่ต้องกลัวครับ อะไรก็แล้วแต่นะฮะทุกอย่างมันมีมามีไปนะครับมันไม่ใช่แช่แป้งกันอยู่อย่างนั้นตลอดเวลานะฮะมันก็จะเรียกได้ว่าขยับไปเรื่อยนะฮะอย่างตอนนี้เนี่ยมันก็ค่อยๆขยับถอยหลังลงมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าหลังวันที่ยี่สิบแปดกันยายนนะครับอ่าทีนี้ ลงมาอยู่ในภพลาภะสักหน่อยหนึ่งโอ้เรียกได้ว่าได้พักนะครับพักประมาณสักเดือนเศษๆนะครับอยู่ในภพลาภะก็ตอนนั้นก็จะมีเขาเรียกว่าดาวเสาร์อยู่ด้วยนะเสาร์ก็อยู่นี่ตลอดอยู่แล้วนะครับแต่เสาร์เนี่ยอยู่ตรงนี้ก็เป็นเกษตราธิบดีนะฮะในภพลาภะเรียกได้ว่าสำหรับชาวลัคนาราศีมีนแล้วเนี่ยลาภผลเนี่ยกว่าจะได้มามันค่อนข้างยากนะฮะได้มาค่อนข้างยากนะฮะก็เรียกได้ว่าสำหรับชาวมีนซึ่งเป็นชาวนะฮะ ชาวธาตุน้ำนะฮะชาวราศีธาตุน้ำเนี่ยโอ้ ถ้าทำอะไรเนี่ยนะก็เรียกได้ว่าทำแล้วมัน ออกลูกออกหลานเยอะนะฮะบางคนที่เป็นชาวมีนเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีโอกาสที่ไปทำพวกทำฟาร์มทำอะไรต่างๆแล้วเนี่ยเพาะพันธุ์อะไรเงี้ยมาได้ลูกได้หลานเยอะนะครับก็ มันทำอะไรไม่ง่ายฮะแต่ทำออกมาแล้วมันได้เยอะนะฮะมันได้เยอะจังหวะที่เรียกได้ว่าจังหวะเยอะเนี่ยก็คือจังหวะนี้แหละเปิดบอกได้เลยนะฮะก็คือจังหวะที่ได้ตัว ดาวเสาร์เนี่ยนะฮะมาเป็น ลาภะนะฮะมาเป็น เกษตราธิบดีตรงนี้สามสิบปีเนี่ยจะวนมาตรงนี้สักทีนะฮะก็เรียกได้ว่าแหมเสียดายจังหวะนะครับดาว พฤหัสเนี่ยถ้าไปทับตนุเนี่ยโอ้แต่มันแน่นอนฮะยังไงต้องไปทับตนุจนได้นะครับนอนที่ในถึงที่สุดหลังแปดเมษายนนะยังไงผมว่าแปดเมษายนปีหน้าเนี่ยโอ้โหหนังคนละม้วนเลยนะฮะตอนนี้ก็ทนทนกันไปนิดนึงก่อนนะครับก็เรียกได้ว่า อะไรอะไรก็แล้วแต่นะครับความอดทนก็ยังเป็นเรื่องสำคัญอยู่สำหรับคนทุกราศีนะไม่เฉพาะราศีมีนนะฮะคือเวลาจังหวะตกในลักษณะอย่างนี้เนี่ยถ้าหากเราแบบว่าไงเสียกำลังใจเนี่ยมันก็จะเรียกว่าเสียสุขภาพไปด้วยนะฮะแต่ถ้ากำลังใจเราพอดีนะฮะสติปัญญาเราพอมีนะฮะก็ค่อยๆประคับประคองตัวเองให้ฝ่าฟันไปได้นะครับ ก็ยอมรับครับเหนื่อยนะครับเหนื่อยความที่มีดาวเป็นมหาจักรถึงสองดวงนะทั้งอาทิตย์และพุธมาอยู่ที่ นะครับภพปุตตะดวงหนึ่งนะเรียกว่าความคิดความอ่านมีนะฮะมาอยู่ที่ภพอดีปัญหาก็มีมาเหมือนกันดังนั้นเนี่ยคิดอะไรทำอะไรอยู่ในช่วงเหล่านี้บอกตามตรงกว่าจะได้ลาภได้ผล กว่าจะได้เงินได้ทองเนี่ยนะฮะเรียกได้ว่า อืม ต้องอดต้องทนนะฮะต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงกันทีเดียวนะครับก็เรียกได้ว่ากว่าถ้าผ่านจุดนี้ไปได้เนี่ยนะฮะเรียกได้ว่าไง ก็ ดีขึ้นมากันเก่งกันขึ้นมาเนี่ยอีกหลายๆขั้นเลยทีเดียวนะฮะไม่ใช่ว่าเก่งกันน้อยๆนะฮะถือว่าเก่งมากกันทีเดียวนะฮะก็ ดาว พระราหูที่อยู่ที่ภพสาชะเนี่ยนะฮะก็ ยัง ได้ตำแหน่งเป็นนิจอยู่นะครับก็ คือความที่เจ้าเรือนภพวินาศเนี่ยอยู่ที่ภพสาชาตอนนี้จะหันหน้าไปพึ่งใครเนี่ยนะฮะดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าลำบากนะฮะเพื่อนฝูงสังคมแวดล้อมก็ยังเรียกได้ว่าเออเขาก็มองไม่ค่อยเห็นเราเนาะ ดาวคือมันสองเด้งเลยอ่ะก็เรียกได้ว่าดาวภพวินาศไปอยู่ที่สาชาเนี่ยนะก็ลำบากครับตอนนี้ถือว่า ลำบากล้วนๆนะฮะแต่ว่าพอผ่านไปได้แล้วเนี่ยวันหนึ่งมันก็จะกลายเป็น เขาเรียกอะไรเหมือนเหรียญตราติดหน้าอกท่านเลยอ่ะเพราะว่า ห่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านี้เนี่ยมันทำให้ท่านแข็งแกร่งจริงๆครับ ครับโปรดเมตตากดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในคราวต่อไปรหัสดาวเจ็ดแปดสวัสดีครับ